ตามหาเจ้าของที่ดินทำเลสวยหน้ากว้างติดถนนประมาณ แปดสิบสี่ เมตร ดินดี น้ำไฟสะดวกสบาย เนื้อที่ สิบห้า ไร่ สองงาน จังหวัดราชบุรี อำเภอสวนผึ้ง ตำบลท่าเคย เอกสารสิทธิ์เป็นภบทห้า อยู่ใกล้ตลาดชัฏป่าหวายแค่ หกจุดสอง กิโล แยกชัฏป่าหวาย ห้าจุดเก้า กิโล เป็นทำเลที่เหมาะกับการพัฒนา ไม่ว่าจะทำการเกษตร ปลูกบ้านหลังเกษียณ หรือว่าจะทำที่จัดล็อกแบ่งขาย ก็ถือว่าเป็นทำเลที่ดีมากๆ ใครสนใจเข้ามาเยี่ยมชม ติดต่อหาเราได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เก้า เจ็ด สี่ สี่ ห้า ห้า ราคาเพียงไร่ละ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นเองจ้า สนใจรีบยกหูโทรหาหรือแอดไลน์มาได้เลยนะคะ ยินดีรับทุกสายจ้า